มองไปสุขุสุขคนนะคะวันนี้ก็พบพ้อกับกินป้อยฝอยแหลกเช่นเดิมนะคะวันนี้เราก็สิมาในเมนูแบบตำตีนไก่นะคะเฮายังพันเคยกินนะคะ เมนูนี้นะคะ แบบ ตีนไก่มันโฮดลงแบบว่า <laughs> ตุ่มดุนโพดนะคะพี่น้องบ่เป็นการเสียเวลาเฮาใส่กับขนมจีนด้วยพี่น้องนี่ผักแกมก็สิมีแบบ นี่ ไอ้ผักซี่นี่คือปลูกอยู่หลังบ้านอันนี้ผักหยังผักกาดโอ้ยคอยบ้าแตกแล้ว คอยส่งปาก เว้ยบ่ไหวแล้วเด้อบ่เป็นการเสียเวลาเอาไก่ๆก่อนนี่ กินปลาแดกแบบ กัดตื่นเลย ก่อนจะแบบก็ ใช่ไหม กับโบเชิงว่าตำนะคะพี่น้องแบบ ตำตำยำยำยังไงบุ๊แล้วเราเสียเป็นยำ บ่เป็นตะหนัวเขาก็เลยใส่ปลาแดกซะมันบ่แม่นแบบ อีสานบ้านเฮานะ บ่ถือปากข่อยยำประเทศไทย โอ้บ่แม่นยำแบบไทยๆ ข่อยแบบคนอีสานเนาะโอ๊ยสอมก็บ่มี ขอดังเลยเว้ย โอ้ยข้าวปุ้น ปุ้นเป็นข้าวปุ้นตีนเป็นตีนเนี่ย มา ไป อร่อยฮะ มันแกเด้งๆ สะใจเลยพี่น้อง นี่ หั่นพอ หั่นเป็นสองตอนพยานมันบ่ล้มปาก บัดออกมาเอ้ยมันหน่อยโพดเนาะพี่น้องขนาดเขาสิบ่หั่น สิกินอีกอยู่เมนูนี่มันแซ่บอยู่ ขนาดเขาสิเฮ็ดแบบเวอร์แบบบ่ต้องมีเส้นบ่ต้องมีหยังซี้นะ น้ำมัน น้ำหลายพะโล้ เอามาคนมักน้ำหลายๆมันแดดอรรถรสดีพี่น้องมันแบบเขาน้ำเขาเนื้อนะ มันสดน้ำมัน มือกะบาดก็บ่อยากใส่มือดอกแต่ว่าก็ใส่มันแซ่บ โอ้ยสอนตักยากของเพิ่น ต้มเปื่อยเลย มันบักนาวแท้ เฮ็ดกินเองเนาะเฮ็ดแบบขี้โพโพโลดพี่น้อง เฮ็ดกินเอง อยากใส่บักนาวอยากใส่บักพริกก็แบบขี้โพโพโลด บ่คือของขายเนาะของขายมันขี้ถี่เนาะ ก็บ่ขี้ถี่หรอกว่าเขาเจ้าก็ขายอยู่แต่ว่ามันแพงนะจั่งสิได้กินของดีๆเนาะ เฮ็ดเองนี่แบบ เอาพี่น้อง อ่ะคำสุดท้ายของข่อยพี่น้อง เห็นสีแนวนี้บ่เป็นตาเผ็ดกับเผ็ดอยู่เด้พี่น้อง อ่ะคำสุดท้ายเน้นๆเพื่อพี่เพื่อน้องนะคะวันนี้นะคะ ตีนไก่แบบเน้นๆนะคะ1 กิโลได้นี่1 กิโลได้นี่ข่อยลวกมันยุบ ใส่ให้แบบ เอาละค่ะพี่น้อง ไปยำกัน มื้อนี้นะคะ เฮาก็มาตำตีนไก่ให้พี่น้องเบิ่งนะคะพี่น้อง มื้อหน้ามื้อไหนเฮาสิไปเฮ็ดคลิปอีหยังเป็นคลิปเที่ยวคลิปกินอีหยังนั่นพี่น้องก็ให้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเฮาด้วยเด้อค่ะพี่น้องก็ช่องน้องใหม่นี่นะคะล่าสุดก็คือกินป้อยฝอยแหลกของเฮานะคะพี่น้องจะได้กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องมื้อนี้ของเฮาก็ขอลาไปก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ